วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับทุเรียนตำบลขุนฝาง แหล่งปลูกทุเรียนคุณภาพในพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่ มีทุเรียนมากกว่า สองร้อย ต้น และเป็นอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนหมอนทองเนื้อดีรสชาติอร่อย หอมหวานมัน จนใครได้ชิมก็ต้องติดใจ ตำบลขุนฝางตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่นี่มีภูเขาดินร่วนซุยและอากาศเย็นในตอนเช้า ทำให้เหมาะแก่การปลูกทุเรียนเป็นอย่างมาก เกษตรกรในพื้นที่ปลูกทุเรียนมายาวนาน และมีการพัฒนาสายพันธุ์ เทคนิคการดูแลให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพ ตอนนี้เราอยู่กับคุณประยูร สุขมี เจ้าของสวนทุเรียนในตำบลขุนฝางมาฟังกันหน่อยนะคะ ว่าที่นี่มีการดูแลทุเรียนกันอย่างไรบ้าง
ผมนายประยูรสุขมีนะ เป็นกลุ่มสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนบ้านตำบลบ้านขุนฝางเนี่ย ก็เนี่ยที่ทำก็ทำสวนทุเรียนอย่างเดียว เมื่อก่อนค้าขาย คราวนี้อายุมากก็เลยมาเกษียณงานมันก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำสวนประกอบไปก็ชีวิตมันก็จะไม่เฉาไง การดูแลเนี่ยนะ การดูแลสวนนี่เหนื่อยหน่อย เหมือนกับเลี้ยงลูกอ่อนแหละ ต้องรู้ว่าเขาอยากเขาขาดอะไรด้วยนะ ต้องดูเป็นด้วยนะใบเขาขาดอะไร ขาดซิ่งหรือเปล่า หรือขาดเหล็กหรือเปล่า ซิ่งก็คือสังกะสีนะ มีอยู่ประมาณไม่ประมาณละสองร้อยต้นละครับ การให้ปุ๋ยนี่มันบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ แต่ผมจะทำวิถีผมนี่ไม่มีใครทำเหมือนผมหรอก ผมจะให้ปุ๋ยทุกสิบวัน ปกติเขาให้ปุ๋ยกันต้นละเป็นกิโล ผมจะลดมาให้เหลือครึ่งกิโล ใช่ไหม ครึ่งกิโล อีกสิบวันก็ใส่อีกครึ่งกิโล การใส่ปุ๋ยมากๆ มันไม่แน่นอนว่าปุ๋ยจะตกค้างในดินหรือเปล่า ถ้าเกิดปุ๋ยมันตกค้างเนี่ยมันก็จะมีปัญหา แต่ดูใบของผมนี่ผมไม่น่าจะมีปัญหา เพราะดูใบทุเรียนผมแล้วมันไม่น่ามีปัญหา คิดว่าไม่มีอะไรตกค้าง แล้วดูลูกทุเรียนนะ มันจะมีสารมีที่วัดครับ เราก็วัดแค่ครั้งเดียวใช่ไหม น้ำของเราเงี้ย เราวัดปุ๊บเนี่ยเออน้ำเราเป็นด่างถึงเจ็ดถึงแปดเงี้ยไหม เราใส่สารปรับสภาพน้ำร้อยซีซีไปปุ๊บเช็คดูยังไม่ได้ ก็เอาใส่ไปอีกห้าสิบซีซียังไม่ได้ถึงสองร้อยซีซีโอเค เราก็ยึดสองร้อยซีซีไปเลย ต่อไปเราก็ไม่ต้องปรับอีกแล้ว ใช่ไหม ถ้าไปสวนอื่นเราก็ไปเช็คของเขา เราก็ให้เขาทดลองอย่างนี้ ครั้งเดียวนะ ต่อไปก็ไม่ต้องไปวัดอีกแล้ว
นอกจากจะได้ทุเรียนที่อร่อยแล้ว นักท่องเที่ยวยังได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวสวน ชมวิวเขาสวยๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ใครสนใจมาซื้อทุเรียนก็สามารถมาได้ที่ตำบลขุนฝาง อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือถ้าใครอยู่ไกลตอนนี้ก็มีจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะคะ วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผลไม้ตำบลขุนฝาง ไม่ได้มีดีแค่เงาะหรือทุเรียน แต่ที่นี่มีหัวใจของชาวสวนที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ซื่อสัตย์ และมุ่งมั่นส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดสู่มือคุณ